สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง APPLY TV ค่ะ ตอนนี้นะคะก็คือตื่นเต้นมาก เพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ 21 พฤษภาคม ซึ่งเป็นวันที่ BTS จะ comeback นั่นเองค่ะทุกคน และวันนี้เนี่ยจะเป็นการปล่อยซิงเกิลหนึ่งมาก่อน นั่นก็คือซิงเกิล Butter นั่นเอง ซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาประมาณ 11โมง10 นาทีแล้วนะ นั่นหมายความว่า MV ปล่อยมาได้เพียง 10 นาทีเท่านั้น และทางเราเองเนี่ยก็ไม่เข้าแอปพลิเคชันไหนเลยไม่ว่าจะเป็น YouTube Twitter หรือว่า Weverse เพราะว่าเราเนี่ยต้องการที่จะหลบ spoil แบบไม่เห็นอะไรเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเพลงนี้เนี่ยมันจะปังขนาดไหนแล้วบังทันจะหล่อขนาดไหน ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปดูกันเลย ในที่สุด ว่า
Smooth like butter, like a criminal undercover.
เออ
Don't pop like trouble, breaking into your heart like that.
โอ้ ยเกลียดจังหวะ จูบมือมาก
Cool shade stunner, yeah, owe it all to my mother.
โอ้โห
Hot like summer, yeah, I'm making you sweat like that. Break it down. Ooh, when I look in the mirror, I'm not too
พี่จินหล่อมา
got the superstar glow, so ooh.
ก มึงพี่จินหล่อมาก
Side step right left to my beat.
โอ้ยขนลุก
Moon rock with me,
Less is more
Let me show you 'cause talk is cheap.
เกลียดจังหวะจูบมือ
Left to my beat, get it, let it roll. Smooth like butter, pour you in like no other.
เออคนเนี้ยเอาเหอะ
To remind me you got it bad.
โห ทุกคนดูโตมากอะ
That could sweep you up like a rubber.
สมอายุมาก
Straight up,
comeback นี้ให้พี่จิน พี่จินโดดมาก
like that. Break it down. Ooh, when I look in the mirror,
เออ
I got this superstar glow, so ooh.
daddy ทุกสถาบัน
Side step right left to my beat. I like the moon rock with me.
น่ารัก
Know that I got that heat.
เขิน
Let me show you 'cause talk is cheap. A side step right left to my beat.
โหยสีผม เออชอบซาวแบบนี้ เกลียด พี่โอมหล่อมาก ทำไมทุกคนหล่อวะงง
Get it, let it roll.
เออน่ารัก เหมือนแก๊งหนุ่มสมัยก่อน เราจะพยายามไม่พอสนะคะ อุ๊ยป่าเพิ่งเห็นป่าครั้งแรก <laughs> ว้ายเป็นรูปอามี่ อุ้ยน่ารัก
Cause talk is cheap. Talk is side step right left to my beat. Get it, let it roll. Like cool shade,
โอ้
and you know we don't stop.
ย ทุกคนดีมาก
I like, ain't no, you be like, oh my god. We gon' make it rock it easy. We gon' make it bounce it easy. Hotter, sweeter, cooler, butter. Get it, let it roll.
อุ้ย อุ้ยทุกคนดีมากเลยอ่ะ อุ้ยฉันขนลุกอีกแล้วเนี่ย โอ้ย Butter ซิงเกิล Butter ก็คือบังทันหล่อมาก คือเข้าใจความหมายของคำว่าโตเต็มที่เลยอะทุกคนคือโตเต็มที่มาก ทั้ง 7 คนนี่ก็คือแบบดูดีมาก หล่อแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยมาก คือมันกลายเป็นว่ามันไม่ใช่เด็กหนุ่มไร้เลียงสาเหมือนแต่ก่อนแล้วอะมันกลายเป็นว่าเขาเติบโตมาได้อย่างดีแล้วเขาเป็นแบบเป็นผู้ชายเต็มตัวที่พร้อมจะขโมยหัวใจผู้หญิงทุกคนอะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆทุกคน และ MV นี้เนี่ยเหมือนเป็นที่มาของคำว่า Less is more คือมันไม่ต้องมีอะไรเยอะ เสื้อผ้าก็ไม่ได้แฟนตาซีแต่อย่างใด แล้วก็มีไม่กี่ชุดด้วย แต่ว่าดูดีมาก อันนี้ชื่นชมสไตลิสต์เลยนะว่าสามารถเลือกเสื้อผ้าได้เหมาะกับ member แต่ละคนมากๆ และโทนสีอะไรก็คือถูกใจเราด้วยแหละ คือมันไม่ต้องมีอะไรเยอะ คือรู้สึกว่า MV นี้เนี่ยมันดูดีทุกคนจริงๆ แต่สิ่งที่สะดุดตาเราที่สุดคือพี่จิน คืองงมาก คือรู้แหละว่าเขาเป็นคนที่หล่อที่สุดจากคำที่บางท่านเลือกกันเองอะว่าพี่จินเป็นคนหล่อที่สุด แต่คือก็ไม่คิดว่าจะหล่อขนาดนี้โดยเฉพาะ MV นี้ ทุกคนสังเกตดีๆนะ ทุกซีนที่พี่จินออกมาคือขนลุก คนเรามันสามารถหล่อได้ขนาดนี้เลยเหรอ เอาดีๆ หรือนี่จะเป็นอย่างที่เขาบอกว่าคนที่อายุใกล้ 30 เนี่ยจะมีความแบบ daddy สูง คือถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆ นี่ก็เชื่อแล้วแหละ เพราะพี่จินหล่อจริงๆอ่ะทุกคน คือเหมือนมันสมอายุเขาอ่ะ มันเป็นวัยที่เขาแบบเนี่ยวัยเนี้ยเหมาะกับเขาสุดๆแล้ว ถ้าต้องเลือกให้ใคร MVP เนี่ยขอเลือกให้พี่จินเลยใน MV Butter เหมาะสมหล่อจริงๆ หล่อแบบหล่อไม่เผื่อใจหล่อไม่เผื่อใครทั้งนั้นน่ะ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยพี่จินเขาก็ไม่ได้หล่อคนเดียว ทั้ง 6 คนเนี่ยก็หล่อเหมือนกัน อีกคนนึงที่สะดุดสายตาเราสุดคือแทผู้ชายคนนี้เป็นผู้ชายที่ใช้คำว่าหล่อได้เปลืองมาก และบวกกับตัวเองเป็นคนที่เล่นหูเล่นตาเก่ง นั่นก็คือแบบแพรวๆมาก คือคิดว่า MV นี้เนี่ยน่าจะตกคนได้เพิ่มมากๆเลย ใครที่ไม่เคยเป็นอาร์มี่ตอนนี้นะ ตอนนี้ก็น่าจะได้เป็นอ่ะ เพราะทุกคนดูดีมากจริงๆ ซึ่งใน MV นี้เนี่ยก็ไม่ได้มี story หรือว่ามีความ abstract ให้เรามาตีความแต่อย่างใด น่าจะเป็น MV ที่เอาไว้โชว์เสน่ห์โชว์ charisma ของบังทันมากกว่า และสิ่งหนึ่งที่สำคัญสุดๆของบังทันนั่นก็คือเรื่องของเพลง เพลงดีมากทุกคน เป็น beat ที่ติดหูง่ายมาก แล้วก็เป็นเพลงที่สว่างไสว เป็นเพลงที่ฟังแล้วก็สดชื่น อารมณ์แบบไดนาไมต์นั่นแหละ แต่อาจจะให้คนละ feel กัน ซึ่งพอฟังเพลงนี้เนี่ยทำให้รู้สึกว่ามันไม่ได้ทำมาเสิร์ฟแฟนเกาหลีอย่างเดียวแล้วแหละ มันทำมาเสิร์ฟคนทั้งโลกเลย ซึ่งตรงนี้เราชอบมากๆ อยากให้บังทันทำเพลงแบบนี้มานานละ เพลงที่เข้ากับคนประเทศไหนก็ได้ ซึ่งเนื้อหาเพลงนี้นะคะก็เป็นเพลงภาษาอังกฤษเหมือนกับไดนาไมต์เลย เพราะฉะนั้นคิดว่าเพลงนี้เนี่ยก็น่าจะถูกใจ นี่อินเตอร์มากๆ ก็หวังเหลือเกินนะว่าเพลงนี้เนี่ยจะสามารถขึ้นไปสู่อันดับหนึ่งบนชาร์ตบิลบอร์ดได้อีกครั้งหนึ่งก็อย่าลืมไป stream กันเยอะๆนะคะ แต่สิ่งที่เราไม่ได้เห็นใน MV นี้ก็คือใน MV นี้เนี่ยจองกุ๊กยังผมยาวอยู่ แต่ว่าในงานแถลงข่าวเนี่ยจองกุ๊กคือผมสั้นแล้ว อาจจะเป็นไปได้ว่า MV นี้เนี่ยน่าจะถ่ายตอนที่จองกุ๊กยังผมยาวอยู่หรือเปล่า แอบเสียดายนิดนึงที่ไม่ได้เห็นจองกุ๊กผมสั้นใน MV แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าจองกุ๊กของเราไม่ว่าจะผมยาวหรือว่าผมสั้นก็คือรักรักเหมือนเดิมรักมาก รักไม่เปลี่ยนแปลง แต่ใดๆก็คือดีใจมากที่จองกุ๊กผมสั้นจริง ๆ คือรอคอยวันนี้มานานมากวันที่จองกุ๊กจะตัดผมสั้น คือน้องเนี่ยปล่อยผมยาวมาหลายปีแล้ว แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากเห็นลุคผมสั้นจองกุ๊กอีกครั้งหนึ่งแต่ก็ไม่คิดว่าจองกุ๊กจะมาตัดผมสั้นใน comeback ครั้งนี้ ก็รู้สึกแบบดีใจแล้วก็ประสบความสำเร็จแล้วที่จองกุ๊กตัดผม ก็ต้องบอกเลยว่า MV นี้เนี่ยเป็น MV อีกตัวที่rare item มากๆเลย เป็น MV ที่โชว์ความหล่อ โชว์ความ charisma โชว์เสน่ห์ของบังทันสุดๆ ไม่ต้องเต้นอะไรเยอะมากมาย ไม่ต้องมีการตีความ MV abstract เยอะแยะไปหมด ซึ่งมันทำให้เรารู้สึกสบายใจที่จะดูสบายใจที่จะฟังแล้วก็ enjoy กับเพลงมากๆ ซึ่งในวันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่ปล่อย MV แล้วก็ปล่อยเพลงในแพลตฟอร์มต่างๆ แต่ในวันที่ 24 พฤษภาคมเวลา 7 โมงเช้าของประเทศไทยเนี่ยจะเป็นวันที่บังทันเนี่ยแสดง stage นี้ครั้งแรกที่งาน Billboard Music Award ปี 2021 ซึ่งก็น่าจะเป็นรูปแบบเดิมเหมือนในปีที่แล้วนั่นก็คือการบันทึกเทปล่วงหน้าแล้วก็ส่งเทปไปในงานนั่นเอง เพราะว่าด้วยสถานการณ์โควิด ก็ไม่สามารถที่จะเดินทางข้ามประเทศได้เนาะ ถ้าไม่ผิดพลาดก็คิดว่าน่าจะใช้รูปแบบเดิม แล้วก็อาจจะมีการ video conference กันเวลารับรางวัลอะไรแบบนี้ ซึ่งอย่างที่เราบอกไปในคลิปนี้ว่าในปีนี้เนี่ยบังทันเข้าชิงถึง 4 สาขาด้วยกัน เดี๋ยวเราต้องมารอดูกันนะคะ ในวันที่ 24 พฤษภาคมเวลา 7 โมงเช้าของประเทศไทยเนี่ยบังทันจะสามารถคว้ารางวัลไปได้กี่รางวัล ซึ่งในวันนั้นเนี่ยเราจะมาดูสดไปพร้อมๆกับบังทันแน่นอน ใครที่อยากดู stage เพลง Butter ครั้งแรกก็สามารถมารอดูไปพร้อมกันได้นะคะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด sub ช่อง APPLY TV ด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ